นี่
อืม
มื้อนี้เฮาได้หยังกินมื้อนี้
<laughs> สับปลาร้าสับ
อันนี้อิหยัง
ปลาร้า
อ๋อปลาร้าสับปลาร้าสับ อันนี้เด้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่อิหยังใส่หมูติ
ใส่หมูสามชั้น
อ๋อนี่มี
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เออ
อันนี้ล่ะ โอ้มีมีผักแอมลองลองลองชิมมึงเด้อ
ผักแอม <laughs> อ่าลองมึงลองลองเบิ่งแซ่บแซ่บ
ฝีมือ ฝีมือ ป้าจวบ ปลาแดกเหรอ
อืม บ่เข้มได้ล่ะแซ่บ แซ่บปะแอมผักแอมผัก
อืม อืม อืมมาทำคอนเทนต์กับป้าจวบ
<laughs> กินข้าวกับแม่บ้านเผื่อจะอร่อย
อืม แซ่บป่ะ
<laughs> แซ่บปะ
อืมเดี๋ยวลองกินมึงของเจ้าของอ่ะ
แซ่บยังว่าเอา
อืม แซ่บมึงนี่นี่ ให้เบิ่งด้วยอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นไหน
แซ่บ <laughs> มันบ่เข้มเนาะ
อื ม อืม
แซ่บปะ
ได้มาใส่
ปลาร้ามาจากกรุงเทพ
โอ้
ส่งมาให้เมื่อวาน
ป้าโทษ ต้องปลาร้ากรุงเทพเท่านั้น
เออ
อีกเจ้าข้ามพี่น้อง
<laughs> แซ่บเด้อ
อ่ะกดไลค์เด้
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมอร่อยแซ่บ
ยอดเยี่ยมอร่อย โอเคขอบคุณครับ
<laughs> จ้า บ๊ายบายพรุ่งนี้มากินด้วยกันใหม่
อืม